ในพรรษานั้นหลวงพ่อคูณจำพรรษาอยู่ที่วัดหนึ่งในนครเวียงจันทร์หลังออกพรรษาแล้วท่านธุดงค์ไปเรื่อยๆหากพบหมู่บ้านก็พอได้อาศัยโคจรบิณฑบาตหากไม่พบพานชุมชนคนอาศัยก็เท่ากับอดอาหารงดฉันไปโดยปริยายจากเวียงจันทร์หลวงพ่อคูณจาริกไปจนถึงเมืองหลวงพระบางและจำพรรษาที่หลวงพระบางอีก1พรรษาครั้นออกพรรษาแล้วก็ออกธุดงค์จากทางเหนือล่องลงมาทางใต้ของประเทศกระทั่งเข้าเขตเมืองผาเลนและสถานที่แห่งนี้นี่เองห่างจากเมืองผาเลนไปไม่ไกลนักเมื่อท่านจาริกผ่านเขาขนาดย่อมก็พบถ้ำแห่งหนึ่งดูร่มรื่นสงัดเงียบเป็นที่น่าพอใจไม่ไกลจากถ้ำมีธารน้ำไหลใสสะอาดพออาศัยใช้น้ำใช้เป็นน้ำสงน้ำดื่มได้สะดวกและที่ตีนเขามีหมู่บ้านหลายหลังคาเรือนและชาวบ้านก็มีความเลื่อมใสศรัทธาพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่งเมื่อชาวบ้านเห็นท่านมาปักกรดบำเพ็ญธรรมอยู่ที่นี้จึงพาการปีนเขาขึ้นมานมัสการถึงในถ้ำแล้วนิมนต์ให้ท่านอยู่ที่ถ้ำนี้นานๆเพื่อที่จะได้มีโอกาสทำบุญใส่บาตรสร้างกุศลกันบ้างเพราะไม่มีพระสงฆ์ผ่านมานานแล้วท่านก็รับนิมนต์ทำให้ชาวบ้านพากันปีติยินดีกันทั่วหน้าและกล่าวย้ำแก่ท่านว่าอย่าได้วิตกกังวลเรื่องภัตตาหารพวกเขาจะเตรียมอาหารไว้ใส่บาตรทุกๆเช้ามิให้ขาดคืนนั้นหลวงพ่อคูณเข้าไปอาศัยถ้ำใหญ่แห่งนั้นเป็นที่บำเพ็ญเพียรด้วยความรู้สึกปลอดโปร่งเป็นที่น่าพึงใจมีกระแสลมไหลผ่านวนเวียนตลอดเวลา ท่านเตรียมตัวออกบิณฑบาตแต่อากาศขณะนั้นยังขมุกขมัวมืดมัวไปทั่วภูมิอากาศบนภูเขาก็มีหมอกลงจัดทำให้มองออกไปไกลๆไม่ได้เลยท่านสะพายบาตรออกจากบริเวณหน้าถ้ำเดินลงมาตามทางเล็กๆที่คดเคี้ยวและลาดชันจนมาถึงทางแยกลงทางที่ทอดลงไปยังหมู่บ้านเชิงเขาจึงตัดสินใจไปทางซ้ายเส้นทางสายนี้อ้อมภูเขาลาดลงไปไม่ชันนักแต่ทางเดินออกจะรกเรื้อด้วยหญ้าและวัชพืชคลุมหน้าดินค่อนข้างหนาเดินตามทางไปสักครู่ฟ้าเริ่มสว่างและหมอกก็จางลงท่านเพิ่งสังเกตว่าทางที่เดินผ่านไปนั้นกว้างขึ้นเรื่อยๆจนไปบรรจบที่ราบกว้างมีเงาตะคุ่มของกองอิฐเก่าๆซึ่งทลายลงมาระเกะระกะและมีซากกำแพงปลักหักพังเป็นส่วนๆอยู่ในบริเวณนั้นท่านรู้สึกแปลกใจเหมือนกันที่เห็นภูมิประเทศออกจากประหลาดอยู่ เพราะจำได้ว่าตอนที่เดินผ่านหมู่บ้านก่อนจะขึ้นภูเขามาถึงถ้ำไม่เคยเห็นกองอิฐกองหินหรือซากกำแพงแม้แต่น้อยแต่ทำไมเช้าวันนี้จึงได้มีสภาพแปลกตาหรือว่าท่านอาจจะมาผิดทางเลยเดินเข้าหมู่บ้านด้านซึ่งไม่เคยผ่านมาก่อนแล้วความคิดไม่แน่ใจก็เปลี่ยนไปเมื่อมองไปข้างหน้าเห็นชาวบ้านทั้งหญิงชายหลายคนยืนถือขันข้าวและถาดใส่อาหารรอใส่บาตรอย่างเงียบๆอยู่ข้างทางเดินท่านจึงเดินเข้าไปด้วยกิริยาอันสำรวมสายตาทอดต่ำเพียงมองเลยไปแค่ 3-4 ก้าวท่านรับข้าวและกับข้าวที่ห่อด้วยใบตองเป็นห่อเล็กๆไปจนสุดแถวแล้วท่านก็เดินกลับโดยอาการอันสงบทำไมชาวบ้านที่นำอาหารมาใส่บาตรจึงเงียบเชียบเหลือเกินตลอดเวลาที่ท่านเดินผ่านไม่มีใครสนทนาพูดคุยกันเลยทุกคนที่ใส่บาตรแล้วหรือกำลังรอใส่บาตรต่างก็ยืนนิ่งทื่อๆไม่ขยับเขยื้อนหรือเดินไปเดินมาตามประสาคนทั่วไปไม่มีการทักทายหรือพูดคุยซึ่งกันและกันซึ่งผิดวิสัยธรรมชาติของสังคมคนหมู่มากทำให้บรรยากาศดูสงัดวังเวงบอกไม่ถูกหลังจากท่านฉันเสร็จเรียบร้อยจึงนำเศษอาหารที่เหลือจากฉันนำมากองไว้บนก้อนหินเพื่อให้ทานแก่สัตว์ตัวเล็กๆอีกต่อหนึ่งและนำบาตรไปชำระล้างที่ลำธารเสร็จแล้วจึงนำบาตรกลับมาผึ่งแดดที่หน้าถ้ำจากนั้นก็เข้าที่ปฏิบัติทางจิตนั่งสมาธิสลับกับเดินจงกรมกระทั่งครบกำหนดเวลาในตอนเย็นจึงไปสรงน้ำที่ลำธารคราวนี้ท่านรู้สึกแปลกใจที่เห็นเศษข้าวเศษอาหารซึ่งท่านวางกองไว้บนก้อนหินมิได้พร่องไปเลยแสดงว่าไม่มีสัตว์เล็กๆเข้ามากินแม้แต่ตัวเดียวนับว่าแปลกเอาการเพราะตลอดระยะเวลาที่ท่านเดินธุดงค์หากมีเศษอาหารเหลือจากฉันแล้วท่านวางกองทิ้งไว้สัตว์เล็กๆจะเข้ามากินจนหมดเกลี้ยงไม่มีเหลือทุกครั้งแต่สำหรับครั้งนี้แม้แต่มดตัวเล็กๆก็ยังไม่มาตอมเสียด้วยซ้ำเช้าวันต่อมาก่อนออกบิณฑบาตท่านแวะไปดูกองเศษข้าวและเศษอาหารเพราะกลัวจะบูดเน่าปรากฏว่าหายไปหมดเกลี้ยงไม่มีเหลือเศษเล็กเศษน้อยตกค้างเอาไว้เลยเมื่อเข้าไปพิจารณาดูใกล้ๆยิ่งน่าแปลกใจหนักเข้าไปอีกเพราะถ้าหากมีสัตว์มากินเศษอาหารจะต้องทิ้งร่องรอยเอาไว้แต่เท่าที่เห็นบนก้อนหินเกลี้ยงเกลาประหนึ่งไม่เคยวางเศษอาหารใดๆเอาไว้เลย ชาวบ้านตีนเขาหลายคนได้ขึ้นมาหาหลวงพ่อถึงที่ถ้ำด้วยความห่วง เพราะตั้งแต่ท่านมาอยู่ไม่เคยลงไปบิณฑบาตที่หมู่บ้านเลยทั้งๆที่รับนิมนต์ชาวบ้านไว้แล้ว หลวงพ่อคูณบอกว่าได้ลงเขาไปบิณฑบาตทุกเช้าไม่ได้เว้นแม้แต่วันเดียว ทำไมชาวบ้านจึงหาว่าท่านไม่ได้ไปบิณฑบาตล่ะ ชาวบ้านก็พากันสงสัย เพราะทั่วทั้งหมู่บ้านไม่มีใครเห็นหลวงพ่อ อีกทั้งข้าวปลาอาหารซึ่งทำเตรียมไว้เพื่อใส่บาตรก็ค้างเก้อทุกวัน จะว่าท่านไปบิณฑบาตหมู่บ้านอื่นก็เป็นไปไม่ได้ เพราะตลอดละแวกนี้ไม่มีหมู่บ้านอื่นใดอีกมีแต่ป่าเขาและดงไม้ไปตลอด ชาวบ้านจึงสอบถามว่าท่านลงจากเขาไปทางทิศไหน หลวงพ่ออธิบายว่าออกจากถ้ำแล้วก็ไปตามทางเดินลงเขา พอถึงทางแยกก็เลี้ยวซ้ายเป็นทางอ้อมภูเขาไป พอชาวบ้านได้ยินดังนั้น พวกเขาก็พูดแทบจะเป็นพร้อมๆกันว่าหลวงพ่อไปบิณฑบาตกับผีเสียแล้ว แล้วจึงอธิบายว่าเส้นทางที่จะลงจากเขาเข้าหมู่บ้านต้องแยกเข้าทางเดินขวามือ แต่ทางที่ท่านเดินไปนั้นคือทางไปเมืองร้างมาแต่โบราณกาลไม่มีผู้คนอาศัยแม้แต่คนเดียว ชาวบ้านตีนเขายังไม่กล้าล่วงล้ำเข้าไปในเขตเมืองร้างแห่งนั้น เพราะเคยมีคนไปเจอภูตผีปีศาจหน้าหวาดหวั่นพรั่นพรึงที่เมืองร้างมาแล้ว หลวงพ่อคูณรับฟังเรื่องที่ท่านไม่เคยคาดคิดมาก่อน เมื่อชาวบ้านเล่าจนจบ ท่านก็ได้แต่หัวเราะเฮือๆบอกแก่ทุกคนว่าเป็นบุญของผีเมืองร้างที่ได้ใส่บาตรพระ ซ้ำยังช่วยต่อชีวิตพระได้อีกหลายมื้อ จะว่าไปแล้วข้าวปลาอาหารของผีนี่มันก็แซ่บหลายอยู่เช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อท่านออกบิณฑบาตเดินลงจากเขามาถึงทางแยก ท่านตัดสินใจเดินไปทางซ้าย และเมื่อเข้าสู่เขตเมืองร้าง คราวนี้ไม่มีใครมารอคอยใส่บาตรเช่นทุกเช้าที่ผ่านมา ที่เห็นอยู่เบื้องหน้าท่ามกลางสายหมอก คือซากปรักหักพัง ของเมืองโบราณซึ่งล่มสลายไปหมดสิ้นความรุ่งเรืองของศิลปะวัตถุทั้งหลาย เหลือเพียงแต่เศษอิฐหินที่รอคอยการผุพังไปตามกาลเวลา ท่านจึงสงบจิตจนแนบสนิทอยู่กับกุศลที่ได้สั่งสมมา แล้วแผ่เมตตาออกไปยังวิญญาณทั้งหลายที่ยังวนเวียนอยู่ในอาณาบริเวณเมืองร้างแห่งนี้ เพื่อให้พวกเขาได้พบกับทางไปสู่สุคติที่ดีกว่า จากนั้นท่านจึงเดินกลับย้อนไปตามทางเดิม เมื่อถึงทางแยก ท่านก็เลี้ยวไปตามทางลงเขาที่มุ่งไปสู่หมู่บ้านเชิงเขา ซึ่งชาวบ้านกำลังเตรียมอาหารรอคอยใส่บาตรท่านอยู่ และเรื่องที่เล่ามาเป็นประสบการณ์เผชิญวิญญาณบนเส้นทางธุดงค์ครั้งหนึ่งของหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ หรือท่านเจ้าคุณพระญาณวิทยาเถระแห่งวัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา